สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเช้านะคะ เราสองคนตายายกำลังจะพาท่านผู้ชมไปใส่บาตรค่ะ นี่ <coughs> บรรยากาศยามเช้า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ ท้องไร่ท้องนา ฟีลแบบว่า ธรรมชาติสุดๆทุกคน นะ วันนี้ ฝนไม่ตกทุกคน เมื่อคืนก็ไม่ตก เมื่อวานก็ไม่ตกนะคะ ก็หวังว่านะคะ น้ำจะแห้งนะคะทุกคน ตาอยากไปด้วยนะคะ พ่อกับแม่ไปใส่บาตรลูกไม่ใช่ไปสวน เดี๋ยวมารับ <laughs> ดู เขาอยากไปด้วยนะคะทุกคน เอาละพ่อ ถ้าหูตรงนี้ได้จบแล้วพ่อ ค่ะทุกคน เราจะไปสร้างเหตุสร้างปัจจัยกันนะคะ คืนสู่โลกคืนสู่ธรรมค่ะ ลองดูน้องหมาข้ามถนนเฉยเลยอะทุกคนดู โคตรเก่งเลย แล้วรู้ด้วยนะว่าแบบ ไฟแดงอะ <laughs> ว่าดู ข้ามแบบว่านี่มีการหันซ้ายหันขวาด้วยทุกคน แสดงว่าเขาข้ามบ่อยนะพ่อเนาะ
ใช่
ไปนู่นแล้วทุกคน น้องหมา เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้ทุกคนเขาอยู่ตรงแยกตรงนี้ แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เดินเดินเดินข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะคะ ดู ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ร้านขายกับข้าวนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกันจอด ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาซื้อกับข้าวกันนะ
เอาอะไรบ้าง
เอา2ชุดค่ะป้า หนูจะไปใส่บาตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาข้าวเหนียวเท่าไหร่
เอาข้าวเหนียว10 บาท2 ถุง
10 บาท2ถุงนะ
ค่ะ
ค่ะ ผักหน่อไม้อบปลาไข่
เดี๋ยวขนมวันนี้ทุกคน เดี๋ยวเราขนมด้วย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
2ชุด ก็ เอาอะไรเพิ่มไหม
อืม
เอาอะไรเพิ่มไหม
อ๋อ
2ชุดนะ
สองชุด
จะเอาหมูปิ้งด้วย
อันนี้เป็นไก่สมุนไพร
อ๋อไก่สมุนไพร
จ้ะอร่อย ใส่ถุงเลยนะ ใส่ถุงได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวป้าใส่ให้แป๊บหนึ่งวางนั้นเลยก็ได้
ป้าเขาตักข้าวก่อนนะ
อันนี้เป็นช่องอะไร ชื่ออะไร
ช่องรถบ้านค่ะ
อ๋อ
นี่ป้าเขาขายป้าตื่นกี่โมงเนี่ยป้า
มาออกมานี่ตี 5กว่า
โอ้โห ตี 5กว่าทุกคนดู รถก็ยังไม่ค่อยมีนะคะเนี่ย ป้าเขาขายแบบเช้าเลย คนก็จะไม่แวะซื้อกัน เยอะนะคะ คนไปทำงานมันกับป้า
เจ้าส่วนมากก็คนไปทำงาน
เขาจะแวะมาซื้อก่อนไปทำงานทุกคน
ชาวบ้านนิดหน่อย
ให้คุณป้าเขาจัดชุดให้ก่อนนะจ๊ะ โอเค ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับข้าว2ชุดนี่ป้าเขาจัดให้เรียบร้อยไปโอเคป้าขอบคุณนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ไป คน ได้แล้วไปเลย บ้านที่เราสองคนเคยอยู่ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเขาก็จะจัดการเอง
กระท่อมกระท่อมเรา ทันไหมทันไหม
ได้ยังรออยู่
นี่ยาป้า
เออ
ป้าจ๋าข้างมายัง อ๋อยังเลย คุณผู้ชมพระท่านยังไม่มานะคะ โอเค จอดรถก่อนโอ้นึกว่ามาไม่ทันพระซะแล้ว คุณแม่ก็เลยถามคุณป้านะคะว่าพระมาหรือยังคุณป้าบอกว่ายังไม่มานะคะ จอดเรียบร้อยแล้วพ่อก็แบบกินกาแฟใดๆรอพระ <laughs> ตื่นเช้า
ตอนนี้ ตื่นเช้ามาใส่บาตรใช่ไหม เรายังไม่ได้ต้มกาแฟ ก็ อาศัย กระป๋องไปก่อน
อาศัยกินกาแฟกระป๋องไปก่อน
แต่นี่ไม่มีน้ำตาลนะครับไม่มีน้ำตาลไม่มีคอฟฟี่เมทเลย
ปกติก็ ไอ้ต้มกาแฟกินเองนั่นแหละทุกคนแต่วันนี้มันออกมาเช้าไงคุณพ่อเขาแบบต้องกินกาแฟตอนเช้าอะไรเงี้ยก็เลยแวะซื้อ
ใช่ครับ
สองตายายทุกคนต้องรีบสะสมเสบียงไว้ละเพราะว่าวันเวลาก็ล่วงไปล่วงไปนะคะเรา ต้องตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทเนาะ
ใช่ครับ
ทางโลกเราก็ทำไปตามหน้าที่ของเราเนาะ
จะไปวันไหนไม่รู้ครับ
ทางโลกเราก็ทำหน้าที่ของเราเรามีหน้าที่อะไรหน้าที่เป็น พ่อแม่หน้าที่เป็นลูกหน้าที่ที่เรามีต่อสามีภรรยาหน้าที่ที่เรามีต่อ ตัวเองหน้าที่ที่เรามีต่อ โลกใบนี้หน้าที่ที่เรามีต่อ พระพุทธศาสนาเราก็ต้องทำนะคะ ตามเหตุตามปัจจัยของเราตามกำลังของสติแล้วก็ปัญญาของเราตามกำลังกายของเราถ้าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะเราก็ต้อง ปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะทุกคนเราฝืนกฎธรรมชาติไม่ได้นะ เราเกิดมาบนโลกนี้นะคะเพื่อที่จะเรียนรู้โลกนะคะ เพื่อพิจารณานะคะ แล้วเราก็ วางมันนะทุกคนการเกิดมาบนโลกเนี้ย เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยึดถือยึดมั่นถือมั่นนะ เกิดขึ้นแล้วนะคะรู้แล้วก็ต้องวางความรู้ทุกอย่างในทางโลกทางธรรมก็ต้องวางหมดทุกคน ไม่มีอะไรยึดถือได้อันนี้คือหลักการปฏิบัติของคุณแม่นะคะเป็น ประสบการณ์นะคะจากการที่คุณแม่นะคะได้ <coughs> พิจารณามานะคะทุกคน สวดมนต์นั่งสมาธิใส่บาตรสร้างบุญสร้างกุศลไป นะคะคุณแม่นะคะยังทำหน้าที่ยังไม่ดี เลยนะคะทุกคนบางอย่างก็ยังประมาทอยู่อย่างเช่นแบบก็ต้องนำพาลูกนะคะ สร้างหนทางด้วยอันนี้คือแต่ตอนเนี้ยมัน ติดภารกิจอะไรหลายอย่างเนาะเดี๋ยวต้องรีบสร้างภารกิจแล้วก็เดี๋ยวต้องนำพาลูกละทุกคนให้ลูกเขา สร้างหนทางอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้เราก็ต้องนำพาตัวเองก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย นำพา ลูกนะคะ พ่อแม่ส่วนพ่อแม่พ่อก็จัดการเอ๊ยไม่ใช่จัดการหมายถึงพ่อก็บอกแม่ของพ่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าให้รีบสะสมเนี่ย รีบปฏิบัติธรรมนะคะส่วนคุณแม่นะคะทุกคนพ่อแม่ของคุณแม่เนี่ยเสียแล้วนะคะคุณแม่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองด้วยการปฏิบัติธรรมตลอดชีวิตในรูปแบบของฆราวาสนะคะเพื่อตอบแทนท่านนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานั่งอยู่ตรงนี้กับข้าวอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวรอพระมาเดี๋ยวเรามาใส่บาตรด้วยกันนะคะ
ครับ เรานั่งอยู่ตรงนี้กับข้าวก็นั่งอยู่ในรถนะครับ
<laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่บาตรด้วยกันนะคะ ผู้ชมพระท่านมาแล้วนะคะไป
เดี๋ยวดูก่อนเพราะมันต้องมีแหมชุดหนึ่งอ่ะ
ไม่พ่อใส่นี่ไปเร็ว พ่อท่านมาแล้วไปเร็วๆพ่อหยิบกับข้าว หยิบออกมา
จริงๆมันต้องมี
มีกับข้าวของเราสองคนตายายด้วยแล้วก็มีกับข้าว
อันไหนของเขานี่เหรอ
นี่ชุดนี้พ่อ ไปค่ะท่านผู้ชมเรามาใส่บาตรไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง
อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะทุกคน สาธุพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เปตานังอุปกัปปติสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
วันนี้ข้าพเจ้าได้นำเหตุปัจจัยมาถวายแด่สงฆ์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้เหตุปัจจัยนี้
สปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเต
จงส่งผลให้ข้าพเจ้าพ้นแต่ความดีปราศจากความทุกข์ใจ
ภวัตวันตรายโยสุขีตีกายุโกภะอภิวาทนสี
ทุกข์ใจทั้งปวง ขอให้ทุกท่านที่มีส่วนในเหตุปัจจัยของข้าพเจ้าจงได้รับบุญได้รับกุศลร่วมกันด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
ริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุค่ะ นี่ทุกคนก็มีคนมาใส่บาตรนะคะด้วยนะคะ ทุกคนเราใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญเอาเด้อทุกคน ไป เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็ใส่บาตรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสวน ชมเหลืออีกชุดหนึ่งนะคะคุณพ่อก็ลงไปใส่นะคะ อ่ะทุกคนอนุโมทนาบุญค่ะ สาธุสาธุสาธุพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุสาธุสาธุ คือถนนเส้นนี้นะคะทุกคนจะมีคนมารอใส่บาตรเยอะเลยค่ะ พระท่านก็มีหลายองค์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ท่านผู้ชมก่อนคือจะบอกว่า รอบแรกนะคะที่เราใส่คือพระท่านมาองค์เดียวใช่ไหมแต่กับข้าวเราเนี่ยเราซื้อมา2 ชุดเราก็เลยขับรถมานะคะข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะเราก็เลยมาใส่อีกชุดหนึ่งค่ะทุกคน
ใช่ครับ มีสองชุด ใช่ครับ ครับ
โอเคไป
ไปน้ำเหรอ
เรียบร้อยละ ทุกคนดูดิคุณพ่อเขาอ่ะจอดรถนะคะแล้วก็ลงไปเก็บ ไอ้ ดอกไอ้เนี่ย ดอกอะไรอ่ะไปลวกกับน้ำพริกเขาเรียกดอกอะไร
ฝักเพกาไง
อ๋อ
อันนี้เป็นดอกครับ
ไหนได้ไปดมดูหน่อย เนี่ยทุกคนคุณพ่อจะเอาไปลวกกับน้ำพริกอ่ะ เอาไว้ในตะกร้ารถเลยค่ะบอก
ลวกกัน
เดี๋ยว เราจะกลับบ้านนะคะทุกคนเราใส่บาตรแล้วเราจะกลับบ้านแล้วเราก็จะไปรับอาตาไปสวนก่อนเนาะ
ครับ
ไปเอาลูกชายของคุณออกมา ดูพ่อกระดิกหางรอแล้วน่ะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะมารับลูกชายอัตานะคะไปสวนด้วยนะคะ คนทุกข์ก็วิ่งกระด้องกระเด้งกระด้องกระเด้งนะคะ นี่ดีใจที่พ่อแม่กลับมาปะตาขึ้นรถ ขึ้นไป ขึ้นเลยลูก ตาขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้น เก่งมาก
ของพ่ออยู่นี่
ไป
ชอบเอาปากงับงับขาพ่อ
คนทุกข์ก็วิ่งตามมาท่านผู้ชมโอ้โหกระโดดลงไปแล้วค่ะโอ้โห ไปเลยค่ะลุยเลยค่ะโอ้วัวตกใจนะคะ โอ้โห
เดี๋ยวโดน ระวังเขาดีไปกลางเนอะ
สองป้าหลานนะคะแบบว่าแท็กทีมกัน
อ๋อนกแตะแป๊บแล้ว
ไล่นกนะคะ อาตาไม่รอแล้วค่ะตาลุยก่อนเลยค่ะ ป้านะคะก็แก่แล้วนะคะก็พยายามวิ่งตามนะคะ เร็วๆสู้ๆพ่อดุกสู้ๆพ่อดุกสู้ๆเดี๋ยว วัวบอกว่า วันนี้ไอ้ดื้อมาอีกแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหเขาวิ่งแข่งกันนะคะตอนนี้ <laughs> ความสุขของลูกสาวกับลูกชายนะคะ <laughs> วัวบอกว่าดีๆเนี่ยมันกวนทำไมเนี่ย <laughs> ไปละทุกคนไปละไปละไปละ
ไปเลยไปเลย
วัว
ไปลูก ไป
วัวจ๋า สู้ๆนะจ๊ะ โอ้โหน้ำแห้งแล้วพ่อเดี๋ยวชะลอก่อน ท่านผู้ชมเนี่ยน้ำแห้งแล้วแต่ตอนแรกน้ำมันถึงนี่นะทุกคนแต่ตอนนี้นะคะมันเห็น
น้ำวาบละ
เนินดินแล้วค่ะทุกคนไป
ปีก่อนอ่ะมันจะท่วมแค่เนี้ย
ใช่ปีก่อนมันท่วมแค่ตรงนั้นไม่ตรงนู้นพ่อ
เออใช่
ตรงนี้มันไม่ถึง
ก็แจ๊ะหน่อยเดียวแห้งไปนิดนึง ไปเลย ระวังน้ำขึ้นมา
โอ้โหพ่อแห้งเยอะแล้วพ่อไวอยู่นะ เมื่อวานตอนเย็นเรามายังไม่ขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมเห็นเนินดินแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ยดิน
เนินละ
เออ อุ้ยถือว่าแห้งไวนะพ่อเนาะ
ไว
เออ
เป็นเนินละ
เออ อัตราวิ่งไปนู่นแล้วค่ะ ปลาพ้นทุกข์นะคะก็ยัง อยู่แถวนี้ พ้นทุกข์ไปหาตาไปแล้ว พ้นทุกข์ ดมกลิ่นอะไรนะพ่อ เขาได้กลิ่นอะไร ตามหลานไปแล้วนู่น หลานก็ไม่สนอะไรสักอย่างอ่ะตานู่นไปไกลๆนู่นแล้วทุกคนไปสวนตายายนู่นแล้วค่ะ คนทุกข์มัวแต่เดินสำรวจสงสัยคิดถึงบรรยากาศเดิมๆ ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่าสมัยก่อน ที่ตอนน้ำท่วมปีที่แล้วเราอยู่ตรงนี้ <laughs> คุณพ่อก็ยืนเล็งสวนตัวเองอยู่นะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม อุ้ยพ่อมันเห็นเริ่มเห็นโคกแล้วเราพ่อ
เนินดินเนี่ย
เออ
ลอยละ
วันนี้พ่อคิดว่าแดดจะออกไหม
ออก
แต่ดูทุกคนดูถนนนะเนี่ยมันเห็นดินแล้วอะค่ะจากเมื่อวานตอนเย็นเรามานะเราพาท่านผู้ชมมาคือมันยังเป็นน้ำอยู่เลยค่ะแต่ตอนนี้คือน้ำมันแห้งถือว่าไวนะแค่คืนเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ถ้าไม่ตกซ้ำมาก็สบาย
เดี๋ยวดูสิ คุณพ่อเดินไปดูโกดัง เป็นไงพ่อ
น้ำลงเยอะแล้ว
น้ำลงเยอะใช่ไหม
วันนั้นน่ะที่เรา เขี่ยร่องตรงเนี้ยก็เป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยพ่อน้ำมันไหลไปเร็วอยู่นะพ่อ พ่อเห็นไหม
วันนั้นเราเขี่ยร่องนี่ไง
เออ เห็นไหมมันไหลตรงร่องที่พ่อขุดไว้วันนั้นอะ ไปเร็วอยู่
ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้อีก2 วันมันก็เริ่มดีเข้าปกติบ้างแล้ว 3-4 วันก็จะ แห้งละ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
แต่ข้างบนทำไมไม่มีแดดอ่ะ
เดี๋ยวก็มาตอนนี้ยังเช้าอยู่หรอ ยังไม่7 โมงเช้าเลย
อีกวัน2 วันพ่อก็จะเดินบนโคกได้แล้วนะ เข้าไปสำรวจได้ละ
ใช่ เนี่ยทุกคน ภาพนะ ให้ทุกคนเก็บภาพ พวกนี้เอาไว้นะ เดี๋ยววันหนึ่งมันจะเป็นยังไงต่อไปก็คอยติดตามกันนะคะ ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูสวนมะละกอของเราแล้วเนาะ ก็เหมือนกับพาลูกๆนะคะ มาเดินเล่นมาออกกำลังกาย รวมทั้งตัวเราสองคนตายายด้วยค่ะ มา เขาเรียกว่า มาผ่อนคลายมารีแลกซ์นะคะ มาชมธรรมชาติยามเช้าที่บ้านสวนเนาะที่เราเคยอยู่ที่เราเคย อาศัยที่เราเคยใช้ชีวิตอะค่ะนะคะ เนาะเพราะว่าอยู่ที่บ้านนะคะ ทุกคนมันก็จะไม่ได้เห็นธรรมชาติแบบนี้เนาะมันไม่ได้เห็นอะไรกว้างๆแบบสุดลูกหูลูกตาแบบเนี้ย ก็ถือว่าเรามาแบบ ชมบรรยากาศพร้อมกับให้กำลังใจมะละกอไปด้วยนะคะ คุณแม่ก็รับปากไว้นะคะ ทุกคนว่า จะมาให้กำลังใจเขาจนกว่านะคะ น้ำจะแห้งนะคะ เนาะเป็นคำพูดที่ได้พูดออกไปนะคะ ทุกคนเราก็ต้องทำ เนาะโอเค มาเดี๋ยวเรามาให้กำลังใจมะละกอกันนะคะมะละกอ มะละกอ วันนี้มาเช้าหน่อยนะ เพราะว่าไปใส่บาตรมา มะละกอที่เหลือก็สู้ๆนะ แล้วก็ต้นไหนที่พยายามที่จะแบบสู้ก็สู้ต่อไป ต้นไหนที่คืนสู่ธรรมชาติก็ ขอให้โชคดีนะ คืนสู่ธรรมชาติก็กลับไปเป็นดิน กลับไปเป็น ธาตุตามธรรมชาติอีกเพื่อที่จะสรรสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่อีกเด้อ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะมะละกอได้ยินไหม เนี่ยตะโกนเสียงดังชาวบ้านเขาได้รู้หมดแล้วเนี่ย ทุกคนว่าคุณแม่บ้าคุณแม่เพี้ยนมาให้กำลังใจมะละกอมาร้องทุกวันเลยทุกคน ชาวบ้านนะคะ ที่เขาเลี้ยงวัวเขาได้ยินหมดอะทุกคนถามว่าอายไหมคะทุกคนคิดว่าคุณไม่อายไหมล่ะคะทุกคนพ่อหนูคิดว่าหนูอายไหม
ไม่มั้ง
ฮะ
ไม่มั้ง
มาตะโกนแบบนี้ทุกวันเช้าเย็นบางวันมา
ถ้าอายแม่ไม่มาหรอก
เย็นไม่มาก็มี แต่พ่อคิดว่าหนูอายไหมกับการที่หนูมาตะโกนโหวกเวกว่า สู้ๆนะมะละกอสู้ๆนะมะละกอพ่อคิดว่าหนูอายไหม
ไม่อายหรอกถ้าอายก็ไม่มาละ
แล้วพ่ออายไหม
ฮะ อาย
พ่ออายเหรอ
อ่า
โอเคมะละกอสู้ๆนะ ให้กำลังใจ คุณมะละกอเก่งมากๆเลย ตั้งจิตอธิษฐานก่อนทุกคน เพราะว่าต่อไปนะคะ ชีวิตเราสองคนตายายจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ จนประมาณไม่ได้นะคะ ที่สำคัญมีความสุขมากค่ะ มีความสุขแล้วก็ความสงบความเบิกบานในจิตในใจมากเลยค่ะนะคะ สาธุไปทางนี้ <coughs> สาธุ นี้ ข้าพเจ้าขออาราธนาบุญบารมีของพระตถาคตบารมีของพุทธสาวกทั้งหลายบารมีของคุณบารมีของครูบาอาจารย์บารมีของคุณบิดามารดา บารมีของเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระเดชพระยาพรหมแม่นางธรณีแม่นางคงคาท้าวเวสสุวรรณโนท้าวจตุโลกบาลท่านยมทูตท่านยมบาบาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ในพวกในจักรวาลนี้จงช่วย <coughs> ขอให้บุญบารมีของท่านจง ช่วยให้ชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวพบแต่ความดีปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งปวง และตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายจนประมาณไม่ได้มีคนรักคนเมตตามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน เป็นผู้มีสติมีปัญญาที่สว่างไสวเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ขอให้มีกินมีใช้ไม่หมดคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองขอให้ มีโชคลาภชื่อเสียงเงินทอง ขอให้พบแต่ความสุขความสงบขอให้โลกนี้เต็มไปด้วยความรักขอให้โลกนี้เต็มไปด้วยความสงบด้วยค่ะ ขอให้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจงรุ่งเรืองในโลก ในจิตในใจของผู้คน คนทุกทั้งปวงเด้อสาธุสาธุสาธุ มะละกอสู้ๆนะ ขอบคุณทุกอย่างบนโลกนี้ขอบคุณทุกอย่างในจักรวาลด้วยขอบคุณธรรมชาติขอบคุณทุกสรรพสิ่งด้วยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ไม่เห็นแล้วสู้ชีวิตไม่สู้ชีวิตดูหญ้ากอนี้สิ ขึ้นบนต้นไม้อะ
ใช
<laughs> ขึ้นบน่เสาอะดูดิ
โอเคขนาดหญ้ายังขึ้นบนต้นไม้เลยค่ะทุกค
<laughs> ขึ้นบนเสาอะ
น ชีวิตเรานะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่ดีเสมอจำไว้นะทุกคน จะดีไม่ดีจะสุขหรือทุกข์นะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจค่ะนะคะแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคแค่ไหนถ้าใจเราเป็นสุขมันก็สุข นะคะถึงว่าชีวิตคนเรานะคะจะร่ำรวยขนาดไหนแต่ถ้ามัน คิดให้มันทุกข์มันก็ทุกข์ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจค่ะทุกข์เกิดจากใจนะคะก็ดับที่ใจค่ะสุขเกิดจากใจนะคะ ฉันใดก็ฉันนั้นทุกคนทุกอย่างเกิดขึ้นจากใจสำเร็จได้ด้วยใจ สาธุ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวรอ <laughs> อาตากับพ้นทุกข์ก่อนเข้าไปไหนไม่รู้ตอนเนี้ยเดี๋ยวค่อยกลับบ้านกันค่ะ พ่อจ๋าลูกไปไหนเนี่ยทำไมรอตั้งนานแล้วลูกทำไมไม่มาสักทีลูกสองคนอ่ะ
ไปเที่ยว
ฮะ
ปากันไปเที่ยวปุ้น
ท่านผู้ชมคุณแม่กับคุณพ่อ
ปากันไปแอววะ
รออาตากับพ้นทุกข์ตั้งนานแล้วเนี่ยจะกลับบ้านเนี่ยเขายังไม่ออกมาจากป่าเลยค่ะทุกคน เนี่ย ลูกสาวกับลูกชายน่ะ อาตาพ้นทุกข์เอ้ย เดี๋ยวลองตะโกนเรียกเขาก่อน
เสียงแหลมเนาะ
อัตตาพลทุก ฮะ เสียงแหลมเหรอ อัตตาพลทุก จะกลับบ้านแล้วเนี่ย วิ่งมาแล้วท่านผู้ชมดูดิ อัตตาพลทุกแม่จะกลับบ้าน เดี๋ยวทิ้งไว้นี่แหละพ่อทิ้งเขาไว้นี่
ไหน วิ่ง ไปไหน
อัตตาพลทุกแม่จะกลับบ้านแล้ว โอ้ทุกคน เดี๋ยวให้เวลาเขาอีก5 นาทีทุกคน
กลับแล้วเด้อ
เขายังไม่เต็มอิ่มเลย
โอ้ดุ
พ่อยืนรอตรงนั้นค่ะพ่อ
เร็ว มาเร็ว
โอ้โห
กลับบ้าน
ท่านผู้ชมเห็นเขาวิ่งนะนี่ดู
ไปลูก
ยังม้าศึกอ่ะ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ โอ้โหโคลน
เลย ไปจะกลับหรือยังคะลูก
ไม่เอาไม่ขึ้นเขาบอกเขาจะวิ่ง
ลูกจ๋าลูกชายสุดที่รักจะกลับหรือยัง
พอแล้ว
คนทุกจ๋าแม่จะกลับบ้านแล้วค่ะลูก เร็วๆ
กลับไม่ได้รถไม่ติด
<laughs> รถสตาร์ทไม่ติด ไป คนทุกรีบพ่อ ขับช้าๆเดี๋ยวพ่อวิ่งเนี่ยโอ้โหทุกคนเคยเห็นพลทุกวิ่งไหม พ่อชะลอกันโอ้โห <laughs> ทุกคนดูดูโอ้โห เก่งมากลูกเก่งมาก น่ารักมากเล
อย่าไปหาเรื่องวัวเลยไป้
ย โอ น่ารักที่สุดเลยวันนุ
ไปแอบข้างก่อนไป
เก่ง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 
ไปเลย
ไป
ไปเร็ว
วัวขอโทษนะคะขอโทษนะ
ไปเร็วเร็วแอบข้างก่อน
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะที่มาแบบเบียดเบียนอ่ะ
ไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ทุกคนอัตตากับพ้นทุกนำไปนู่นแล้วนะคะ
เร็ว อาจารย์
ขึ้นรถ
ขึ้นมา อาจารย์ขึ้นมา
ขึ้น เดี๋ยวจะกลับแล้วพอแล้ว
อาจารย์ขึ้นมา
ไป เป็นไงพ่อทุกเหนื่อยไหม
ตีโค้งหน้ารถ
<laughs> โอเคตอนนี้นะคะเราสองคนตายายก็มาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าทุกคนมีความสุขกับเราสองคนตายายไหม
หอยเนี่ยมันมากินเนี่ยเมื่อคืนก็เก็บไปปล่อย
อัตตาก็แบบลงจากรถแล้วนะคะส่วนพ้นทุกข์นะคะก็มาถึงเรียบร้อย หอบเลย <laughs> เนี่ยทุกคนเห็นคะน้าไหม คะน้าจากตอนแรกที่มันเต็มกระถางตรงนี้นะคะ เราเก็บไปกินเกือบหมดแล้วนะคะเหลือแค่นิดนึง
ไอ้คะน้าเนี่ย เขาแตกยอดมาเดี๋ยวเขาก็โตอีก นะ พอตัดแล้วปุ๊บเขาก็แตกออกข้างนี่ นะ
มา โอเค ท่านผู้ชม วันนี้ก็พาทุกคนไปสร้างบุญสร้างกุศลแล้วนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้ามาดูกันว่าเราติดตั้งนะคะ แบบว่าโต๊ะกินข้าวหรือว่าที่เก็บของจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ พ่อฝากอะไรท่านผู้ชมไหม ปิดคลิปแล้วเนี่ย
ก็คุณพ่อก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ใช่ โชคดีนะคะทุกคน โชคดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ
แม่เดินไปรอลูก